ภาพที่แท้จริงแล้วก็สามารถที่จะเห็น
สวัสดีทุกคนทุกท่าน
เป็นอะไรหลายๆอย่างที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบหรือว่าสามารถที่จะ
วันนี้นะครับตรงกับวันที
เลี้ยงชี่พได้นะครับถ้ากรณีที่เจอ
สาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ
สวนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้มา
ขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ชมบ้านสวนนะครับอยู่ที่บ้านดม
ชื่อปีนะคะ ค่ะปีกอบคุณบุญรองนะ
ตำบลดม
คุณ
อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ชื่อปี
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณปี
มาถ่าย
คุณตอนนี้จบ
เบื้องหลังนะครับของอาจารย์ประกรณ์
ครับผม
จบปริญญาตรีบัญชีค่ะ
นะครับ
จบบัญชีมา
นี่ครับ
คิดยังไงถึงได้มาทำสวนเกษตรผสมผสานตรงนี้ครับ
ก็ ที่ว่ามันยั่งยืนนะคะ เพราะว่าตัวเองไปทำงานใน
นี่นะครับสวนเล็กๆนะครับ
ที่มาหลายที่
ครับผม
ในพื้นที่หนึ่งไร่
มันก็ คือ
สามงานนะครับ
ทำตามนโยบายบริษัทเนาะตามคำสั่งเขาแล้วก็
ครับผม อืม
สวยงามมากเลยนะครับ
เกิดความเหมือน อยู่ในเมืองกรุงอะค่ะ
จากการสอบถามนะครับเจ้าของนะครับได้ทำมา
แย่งกันอยู่แย่งกันขาย
อืม
สองปีแล้วนะครับ
ทีนี้เราก็ว่าเออถ้ามันรู้สึกเหนื่อยมากๆอะถ้าเรามาเหนื่อยลงกับพื้นที่ของตัวเองอะมันจะดีกว่าไหมมันยั่งยืนกว่า
ครับ อืม
ก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านนะคะมาดูแลพ่อแม่ด้วยค่ะ
ครับผม ตรงนี้ก็จะเห็นว่าขุดเป็นคลองไส้ไก่ขุดเป็นสายเล็กๆนะครับเนี่ยแล้วก็ด้านข้างท่านก็จะปลูกนี่ครับชะอม
ใช่
ก็จะเก็บกินเก็บขายตลอดประมาณนี้บนเนื้อที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้
อันนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานค่ะ
แค่หนึ่งไร่สามงานเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่
ก็ จุดประสงค์คืออยากให้มันเป็นเป็นเหมือนครัวเป็นเหมือนตู้กับข้าวของบ้านนะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยเอ่อตรงสวนเนี่ยจะห่างจากบ้านนิดนึง
ไปเดินใกล้ๆเขาก็ได้ ให้มันไมค์มันได้ยินเนี่ย
แม่ก็จะสามารถกลับ มาเก็บ ผักเก็บอะไรตรงนี้ได้ค่ะบางส่วนแกก็จะเอาไปขายในตรงสี่แยกของหมู่บ้านค่ะ
ครับผมแสดงว่าตรงนี้จะเป็นบ้านสวนใช่ไหม
ใช่ค่ะบ้าน
บ้านจริงๆที่พักอาศัยก็จะอยู่ข้างใน
นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่านี่คือสองข้างทางบริเวณทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
พาแม่บ้านนะครับก็มาดู นะครับได้มา
ชะอมค่ะ
เป็นชะอม
ตอนแรกก็ปีแรกก็คือซื้อชะอมอันนี้เป็นชะอมแบบมีหนามอยู่นะคะ
ดูหลายๆสวนนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการที่ไปปรับปรุงสวนตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะพอปีที่สองก็คือซื้อแบบอะไรเอ่อหนามน้อยค่ะ
มีหลายหนามอยู่ด้านนู้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะฝั่งนู้นใช่ค่ะแล้ว
อืม
แต่ละสวนแต่ละพื้นที่ก็จะ
ก็มี เอาผักหวานมาหยอด ตรงนี้ค่ะ
การบริหารจัดการ
หวานด้านด้วย
ชะอมเป็นพี่เลี้ยง
นะครับไม่ว่าจะ การปลูกการ
หวานไป พื้นที่ตรงนี้
บริหารจัดการน้ำไม่เหมือนกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาดูเป็นแนวทางนะครับ
เข้าปีที่สองค่ะ
ในด้านซ้ายครับมีสระน้ำมีถ้วย
นี่นะครับ
แล้วก็จะขุด
เป็นหลุมนมครกค่ะ
หลุมขนมครกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี
คือ ต้องการให้น้ำมันอยู่ตรงกลางของสวนเพื่อกระจาย
ครับผม
น้ำ
ความชื้นนะคะ
นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลปล่อยลง
ครับผมสระตรงนี้ขุดเองหรือว่ายังไงครับ
อันนี้ใช้แมคโครใหญ่ขุด
มาดูกล้วยนะครับ
ใช้แมคโครใหญ่ขุดใช่ไหมครับ
ชั่วโมงละพันเจ็ด
อืม ออกแบบเองหรือว่ายังไง
เป็นยังไงบ้างมาดูสวนของคนอื่น
ออกแบบเอง ค่ะ
เขียนให้เขา
ก็
เหมือน
ทำให้
<chuckles> สวย
ก็
ดีไหม
มากเลยดูกล้วยเขา
เอ่ออันเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นปี
อ้วนมากเลย <chuckles>
ที่หนึ่งที่
ก็จะได้ดูไปเป็น
คือมามาขุด
แนวทางเพื่อที่จะไปปรับปรุงสวนของตัวเอง
ทีหลังคือก่อนหน้านั้นมันจะมีแค่ร่องด้าน
ตัวเองค่ะ
อ๋อด้าน
เพราะว่าแต่ละสวน
ก็จะมีร่อง
ไม่เหมือนกัน
ร่อง
ไม่เหมือนกัน ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็
นั่นแหละ
ก็มาดูเพื่อปรับเปลี่ยนปรับไอเดียเนาะ
ก็
มาดูเป็นไอเดียนะ
ใช่
นะคะ
เพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนของตัวเอง
อืมไป
นี่เสี่ยเสมครับเสี่ยเสมอีกแล้วครับมาขุดอีกแล้วครับอันนี้
ครับ
พี่เสมก็มาขุดตรงนี้หรือเปล่าตอนนี้
ครับสวัสดีครับผม
ตอนนั้นแกไม่ยุ่งเรื่องโคกหนองนาเท่าไหร่ก็เลย
สวัสดีครับ
<chuckles>
แกมาขุดให้เพื่อนใช่ไหมคะก็เลยเอามาขุดตรงนี้ให้หนูหน่อยแต่พอ
ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่แต่ทีนี้พอจะให้ขุด
โอ้ยาสู
ตรงนี้มั้งกับตรงข้างหน้าบ้านนู่นนะคะแกไม่ว่างแล้ว
อือฮึ
<laughs>
<laughs> ธุรกิจรัดตัว
ธุรกิจรัดตัว
พื้นที่ต้องบอกว่าโอ้
เยอะ ช่วงนั้น
มีสระน้ำเล็กๆครับกระจายความชื้นโดยรอบเลยนะครับ
นี่ครับ
อู้
กล้วยนี่แบบโอ้โหสวยเลยนะครับเขียวเลย
เห็นแล้วแตน
ก็
ปลูกอะไรบ้างครับ
มีแตนด้วย
ก็มีกล้วยค่ะกล้วยน้ำว้ากล้วย
เขาเรียกว่าปรับ
กล้วยไข่กล้วยหอมแล้วก็กล้วยกล้วยหอมเทศก็มี
แนวความคิด นะครับ
ค่ะ แล้วก็
เป็นการสร้าง
ลง
ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ
เอ่ อ
ระบบการปลูกนะครับอะไรต่างๆนะครับ
มะขามเทศ ไทยแล้วก็ลงผักหวานค่ะผักหวานก็คือลงตาม
นี่นะครับดู ดูให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมนะครับว่าระบบน้ำนะครับจากสวนเล็ก
ตอเอ่อ ผักลง ค่ะ ปีนี้ก็ลงเพิ่มอีกตรงนี้
ๆจัดการบริหารแบบไหนนะครับนี่
พยุงใช่ค่ะ
บางคนนะครับอาจจะมีสวนเล็กๆนะครับนี่ดู
โยก
ผสมผสาน
จะมีการขุดหลุมขนมครกนะครับโยงไปหาหลุมตรงนั้นนะครับต่อเชื่อมกันนะครับแล้วก็จะมี
ใช่เขาได้ศึกษามาคือผักหวานมัน เนาะอันนี้คือเอาไปลองกับ
น้ำบาดาลนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับเลี้ยงปลาไหมครับตรงนี้
ตรงนี้ยังไม่ได้เลี้ยงค่ะแค่
ในการสูบ
ทำแหแดงว่าจะเอาไปใส่นา
เติมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้กระจายความชุ่มชื้น
อ๋อแหแดงก็จะเป็น สดนะครับ
ใช่
ทั่วบริเวณ
แหแดง
นะครับซึ่ง
ด้านข้างครับข้างๆจะปลูกเป็นร่องเล็กๆแล้วก็จะปลูกกล้วย
นะครับดูกล้วยนะครับก็จะเขียวมากเลยนะครับ
ค่ะอันนี้
เขียวสวย
ใส่ปุ๋ยอะไรรองพื้นเป็นพิเศษหรือเปล่า <chuckles>
นะครับดูกล้วยแต่ละเครือแต่ละหวีนะครับก็
อันนี้ไม่ได้ลองเลยค่ะ
ไม่ได้ลองเลย
เป็นอะไรที
โอ้โฮสวยมาก
ก็มีมีเนี่ยแหลกดำที่หนูตักมานะคะของ
่ สุดยอดนะครับ
ใช้แกะดำด้วยของที่ตัก
ของน้าศักดิ์
นี่นะครับ
ที่เราเรียกหลายๆสวนถ้าเกิดว่า
ให้ได้ชม ท่านผู้ชม
บำรุงดินค่อนข้างได้ผล
ได้ชมให้เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะตัดสินใจในการ ปรับปรุงสวนตัวเอง
พลังงานเซลล์นะครับในการที่จะ
แม้ ถึงว่าแม้ว่าผมจะมีสวนเป็นของตัวเองนะครับ ผมก็ต้องมานะครับมาดูนะครับ
หนึ่งเหมือนกัน
เพื่อที่จะเอาไป
ที่
ปรับประยุกต์ใช้ได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเรามีแล้วเราไม่ต้องการไปดูคนอื่นนะครับ
มันจะเป็นตัว L
เพื่อนะครับ
ตัว L ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือทางด้าน
คนอื่นอาจจะดีกว่าเรานะครับนี่แหละคือจุด
ก็คือ เราจะตั้งใจอยากให้มัน
ที่เราจะ
มีบ่อเก็บน้ำหรือปล่อยน้ำเข้าไปเพื่อกระจายความชื้นที่สู่ข้างข้างๆเพราะว่าที่เรามันเป็นที่แคบก็เลยออกแบบเป็น
ต้องปรับปรุงนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยนะครับ
ไปเลยนะ ถ้าเราเดินมามองได้
โอ้นี่นะครับเข้ามา
นี่ก็
<laughs> เป็นบ้านสวนนะครับ
นี่คือเอ่อ
บ้านสวน
คนรักป่าค่ะ
ครับผม
ของของใครนะของอาจารย์เปียก
บุญรอง
อาจารย์ยักษ์หรือเปล่าครับอาจารย์เปียกอาจารย์
ใช่ไหมคะอาจารย์เปียกอะค่ะ
นะครับ
ยักษ์นะครับเนาะ
ที่ที่เห็นในในคลิปเนาะที่มีบ่อแล้วก็มีต้นกล้วย
นี่นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับจะเป็น
ข้างๆแล้วก็มีปลาแล้วก็เลยเออตอนนั้นเราวางแผนว่าจะสร้างบ้านตรงนี้แต่ยังไม่สร้างเนาะก็คือพื้นที่ไว้
หลุมขนมครกหรือว่าเป็นคลองไส้ไก่นะครับรอบพื้นที่
ว่าว่าว่าจะต้องทำแล้วก็ถ้าจินตนาการแล้วมองออกไปแล้วมีต้นกล้วย
ครับผม
น้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้นกล้วยอย่างหนึ่งก็คือเขา
ครับ
นี่ครับ
ช่วยยึดหน้าดินขอบบ่อด้วยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้เป็นดินทรายมันก็จะเสาะ
อืม เป็นแบบนี้เลยมาดูภายในครับด้านนี้ ต้องบอกว่าใช้พื้นที่นี่
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางทิศใต้นะคะก็เลือกเป็นโรงไผ่เพราะว่าบังบังลมมรสุมลมฝนนะคะ
อ๋อครับผมนะครับ
เข้าบ้านก็จะเป็นไผ่
รอบ
ซางมนค่ะ
อันนี้สร้างหม่นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
สร้างหม่น
อ๋อ
ไผ่ซางมนกินตอน
ไผ่สังมนนี่เขาใช้ลำไว้
ใช้ลำทำกระท่อมทำบ้านหรือก็เอามาทำตะเกียบได้ค่ะ
อืม สร้างมุม
อืม
ตรงนี้มีหนึ่งสองสามสี่
ลำลำมันจะใหญ่เนาะ
ห้า ใช่ค่ะแล้วมันตายต้นหนึ่งอันนี้ก็คือ อีกพันหนึ่งก็จะเป็น ที่กินสดได้อะค่ะ
ส่วนไทยบง
อ๋อไผ่
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะบงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะมันจะมี
บงหวานน้ำเพชรน้ำผึ้งอะไรนะ
มีเบอร์เก้ากับเบอร์หกแต่ไม่รู้ต้นไหนแหละ
อืม <chuckles>
ไผ่นี้หรือเปล่าไอ้ที่เขาให้ <laughs> นั่นกินน่ะ
ค่ะแล้วก็อันนั้นจะเป็น กิมซุง
ฮะ
<laughs> มีแพนด้า
ค่ะ อันนี้กิม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า
<laughs>
เป็นร่อง
มันกินสดได้ไงมันไม่ขม
ขุดไว้อย่าง
อืม
อ๋อนี่
เอาไปตำส้มตำได้
เนี่ยแสดงว่าขุดไปเยอะนะครับ
ใช่ค่ะก็คือพอบ้านเสร็จวางแผนไว้ว่าจะเอาน้ำน้ำจากห้องน้ำอะค่ะมาปล่อยตรงนี้
อันนี้ก็น่าจะปลูกนะที่สวนเราสักโพรงสองโพรง
ครับ
แล้วก็น้ำบาดาลนะก็จะมาปล่อยตรงนี้ด้วยถ้า
ครับ
เออมีหลุม
สมมติ
นี่ครับเขาเรียกว่าเป็นคลอง
ลงคนเดียวเนาะ
ครับ
ไส้ไก่หลุมขนมครกเล็กๆนะครับที่กำลังขุดนะครับ
น้ำ น้ำที่เราใช้อะมันมันมาก แต่ว่าถ้าต้องการให้ตรงนี้ชื้นก็คือต้องเอาน้ำบาดาลมาปล่อยตรงนี้
ครับผม
ซึ่งวางแผนว่าถ้ามันปล่อยตรงนี้เสร็จมันจะล้นออกไปทางนี้ ทางนี้ก็จะไปชื้นทางโน้นทางนี้ก็จะมานี่ต่อแล้วก็มีจะมีหลุมใช่ไหมคะมันไม่ได้แบบปล่อยผ่านไปเลยก็คือมีหลุมเก็บความชื้นแล้วก็พอเขาค่อยๆซึมเข้าไปก็ฝั่งนี้ก็จะชื้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม
อืม
จะคือเราต้องดูระดับ ระดับความชันของพื้นดินด้วยเนาะ อันนี้ที่ดูก็คือมันจะไปอย่างงู้นนะคะ แล้วค่อยหลากลงไป
ความลาดเอียง
หามาเยอะเลยครับก่อนที่จะลงมือท
อืม
ไปอบรมมาก่อน
ำอบรมมาด้วยใช่ไหมครับโอ้
<chuckles> อันนี้ขุดเองหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมไปไป ไป
อบรมที่ไหนครับ
สร้างความมั่นใจ
เรียน
ภาพเอื้อง
ไปอบรมที่มาเบื้อง
<chuckles>
คือ
นานไหมครับ
คือสมัยเราทำงานเนาะเราดูทีวีรายการของแผ่นดินไม่รู้คุณใครเคยดูหรือเปล่า
ครับ ครับผม ครับผม
ชอบมากก็คือดูแล้วก็เก็บความรู้เรื่อยๆแล้วก็ดูใน YouTube ระหว่างที่เราทำงานเสร็จทีนี้พอถึงกำหนดที่เราต้องลาออกจริงๆอะค่ะ
ครับ
ก็คือมาอยู่บ้านณตอนนั้นมาก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็ช่วยเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากข้าวเสร็จก็ดู
ครับผม
YouTube ไปด้วยเสร็จ มันเริ่มไม่มีความมั่นใจอะค่ะว่า
ครับผม
ถ้าเรามาทำเองแล้วมันเจอเสียงกระทบจากข้างนอกอะ จิตใจเราจะมั่นคงไหมจะทำต่อไหม
ครับ
ก็เลยว่ามันต้องหาที่ใดที่หนึ่งที่เราไป ไปศึกษามาแล้วเกิดความมั่นใจแล้วเราสามารถทำแล้วก็เจออะไรก็คือไม่สะท้านสามารถเดินต่อได้
นะครับน้องเรียนจบปริญญาตรีนะครับ
ก็เลย ไปเจอ
ได้ลาออกจาก
ที่เป็นเพจของ
งานนะครับ
เอ่อมาบเอื้องอะค่ะเขา
ครับผม
เขารับสมัครอาสาสมัคร
ครับ
ศูนย์บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นทีมที่จัดเตรียมสถานที่เพื่อจะเอ่อจัดงานมหกรรม
อืม ครับ
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
ของมาบด้วงค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ชลบุรีค่ะ
โรงเรียน โอ้ชลบุรี
ค่ะของอาจารย์ยักษ์
อืม
ก็เลยได้ไป
อืม
ครับผม
แล้วก็ไปแล้วก็มีโอกาสได้อบรมด้วยพออบรมอยู่ที่นู่นประมาณสองเดือนนะคะก็จะเห็นพื้นที่หลากหลายเนาะก็คือคือที่นู่นเขาจะเขาจะจำลองพื้นที่เป็นแต่ละภาคพอดีเราก็ไปอยู่ในโซนของภาคอีสาน
ครับผม อืม ครับผม ครับผม
แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่เราไปอยู่ตรงนู้นนานนะคะ
ครับ
ก็ได้เดินดูจนทั่วแล้วก็จะมองเห็นว่าพื้นที่ตรงเนี้ยลักษณะคล้ายๆพื้นที่เราแบบ
อืม
เหมือนจำภาพแล้วก็ก๊อปแล้วก็จินตนาการต่อว่าที่บ้านเราจะทำอะไรต่อได้อะ
อืม
มันก็เลยใช่
ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยอย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นไส้ไก่รอบข้างนอกเนาะแต่ที่เราแค่
ครับผม
อันนี้ก็คือคลองที่เราเราขุดนั่นแหละ
อืม อันนี้ขุด
จากที่เมื่อก่อนคือเรายังไม่ลงอะไร
ครับผม
แต่ทีนี้แม่ก็แบบ
โอ้นี่
ขุดทำไมอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลุมเป็นบ่อ
อือฮึ
อืม
อืม
ปลูกอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ณตอนนี้มันก็เออมันเติมความชื้นได้
นี่ครับ มองไปนี่เขียวขจีเลยนะครับ
คือถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็จะเติมแบบนี้แต่ถ้าเป็นหน้าฝนคือเขาก็จะมีฝนเราก็เก็บน้ำได้
อืม
ครับผม
โดยที่แบบไม่หลากไปที่อื่นนะคะก็จะมีความชื้นต่อ
ถ้า ถ้าในกรณีที่เราไม่ทำแบบนี้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากด้านข้างที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ด้านข้าง ถ้าเราปล่อยในการทำนาก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ
ถ้าตอนนี้ที่นาก็กำลังจะปรับเปลี่ยนเหมือนกัน
คุณ อืม แต่ว่าคุณพีก็ปรับมาเปลี่ยนเลยครับ มาทำแรกๆนี่พ่อแม่เห็นด้วยไหมครับ
เขาไม่ได้เห็นด้วยหรอกค่ะ
อืม แล้ว แล้ว แล้วทำไมถึงยังทำได้อะ
แต่เขา ไม่แต่เขาปฏิเสธไม่ได้คือเหมือนแบบลูกตัดสินใจไปแล้วแบบว่า
มาแล้วนะ
เราออกแล้วนะอะไรเงี้ยมาอยู่บ้านแล้วนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็
ไม่ใกล้ๆ
ก็ทำไปเลย
อืม
อืมจำได้
คือตอนแรกไม่ได้ทำที่นี่นะคะก็คือมันจะมีเหมือนทำลักษณะโคกหนองนาอยู่อีกที่หนึ่งฝั่งบ้านเทพอุดมค่ะ
อืม ครับผม ครับ
อันนั้นก็จะเป็นห้าไร่นั้นขุดไปก่อนเลยแล้วก็มันจะมีเสียงคนอื่นเนาะ
ครับ ครับ
ทำไมมาขุดทิ้งขุดขว้างอะไรอย่างเงี้ยมันแบบจะได้กินเหรอทำนาจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ด้วยความที่เราไปเรียนรู้มาแล้วเราแบบ
อืม ครับผม
เราแบบจิตใจเรามั่นคง
ประมาณว่ามีความตั้งใจที่จะทำแล้ว
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาไม่รู้เหมือนเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราไปเห็นมา
อืม
อืม
แล้วว่าเขาเขาทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็แอบดูพ่อแม่แหละว่าเขาเขาก็เหมือนแบบพอฟังคนอื่นพูดอ่ะ
ครับผม อือฮึ
เขาก็จะมีหวั่นๆบ้างแล้วก็จะมีตึงๆกับเราแต่ว่าเราไม่ได้สนใจ
อืม ครับผม อืม
เราเราคิดแค่ว่าถ้าเรา ถ้าเราทุ่มเทแล้วตั้งใจทำจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เห็นเองอะไรเงี้ยพอณปัจจุบันรู้สึกดีนะดีใจนะ
อืม โอเคเราจะพามาดูด้านนี้หน่อย
อืม
เริ่มเริ่มดีดีดีขึ้นค่ะ ดีดีขึ้น เพราะว่าในสวนนี้คือแม่เขามาเก็บผลผลิตได้กล้วยก็ออก อาทิตย์ละเครือสองเครือ
ครับผม
ก็มีขายมีชะอม
อืม
แล้วก็ปลูกหลากหลาย มีกระเจี๊ยบเขียวมั่งอะไรมั่ง ตรงนี้ตรงนี้ก็จะจะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้แหละค่ะที่หลุมที่ว่า
จะทำ permaculture ใช่ไหมครับ
ได้ได้เสมาขุดใช่ค่ะ พอขุดเสร็จ
อ๋อ
ทีนี้ตอนนั้นอะหน้าฝนแล้วตรงนี้มันเป็นหลุมแล้ว ปลูกไม่ได้ก็เลยมาปลูกตรงโคนดินที่แบบคือตักขึ้นมาแล้วมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ปลูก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  แล้วตรงเนี้ย คุณเอาไอ้นี่มา มาราด เอ่อเชื้อเห็ดอะค่ะ
ครับผม
เพราะว่า พอมันเป็นหลุมแล้วเราเอาเศษไม้เศษหญ้า เศษขยะ แล้วก็ เศษไอ้ไอ้เนี่ยคือที่ที่เราก่อสร้างเนาะเป็นรังเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลวกเขากินก็เลย
ครับผม อืม
เอามาโปะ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 ไว้ในนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีบางส่วนถ้าเห็นเป็นล้อยางก็จะเป็นหยอดหยอดกระถางไว้
ดูน้ำนะครับ
อือฮึ
อ๋อ
น้ำแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะปั๊มใส่
ใช่ค่ะเพราะว่ามี ไอ้มะขาม
หลุมขนมครก
ที่เป็นที่เลี้ยงอยู่แล้ว
นะครับด้านโน้นนะครับ คือเป็นคลองไส้ไก่นั่นเองนะครับ
อืม ส่วนตอนนี้คุณคุณก็จะนี่ครับเป็นคลองรอบรอบสวนอย่างที่บอกครับว่า คุณพ่อคุณแม่ท่านก็จะสงสัยว่าทำไมต้องมาขุดเป็นหลุมเป็นบ่อขุดทำไม
อืม
แต่หลังจากที่ผ่านไปสองปี
ใครใครเป็นคนขุด
คุณพ่อคุณแม่ยอมรับหรือยังครับเนี่ย
<chuckles>
สองปีผ่านไปเนี่ย
ก็ น่าน่าจะดีขึ้นน่าจะได้ยิน
อืม
อืม
เสียงจากคนอื่น
อืมคืออย่างน้อยๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีกล้วยแล้วก็จะมีผักอะไรต่างๆที่มันเป็นตลาดสด
ค่ะ
เบื้องหลังนะครับการถ่ายทำนะครับ
เดินเก็บได้นะครับเนาะ
คือตอนนี้แกก็เริ่มโน้มเอียงมาแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างสวนทางนู้นเนาะ ตอนคือแกเลี้ยงควายเราก็หาหญ้าอะไรมาปลูก
ครับ อืม
ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามแกก็ แกก็ยังไม่ได้เห็นประโยชน์ของหญ้าที่เรามาปลูกพอนะปัจจุบันก็คือ
ครับผม
เราไปสร้าง
วางเต็นท์ด้วยนะครับ
ไปสร้าง เอ่อ เขาเรียกอะไรคอกควายค่ะ
ครับผม
ป่ะมือมีไว้หน่อย
ไว้ที่นู่น คือก็มีเกี่ยวหญ้าในสวนนั่นแหละให้แกแบบง่ายๆ
อืม
แบบไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่อื่น
สวนเล็กๆนะครับเป็นสวนผสมผสาน
อ๋อ
แต่แกก็ยังติดเรื่องเอ่อ
แบบลงตัวมากเลยนะครับ
ไร่ทุ่งอยู่
ก็ยัง
มีข่าตะไคร้
ในรูปแบบที่เรียกว่าวิถีชีวิตแบบเดิมๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแต่เราคิดว่า
โอ้ ฝั่งนู้นก็มียางนาด้วยเนาะ
ถ้าไร่ทุ่งก็ต้องมีช่วง
นี่ครับยางนาฝั่งนู้น
เขาเขาเรียกอะไรต้องให้มันเดินกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปทั้งวัน
ครับผม โอ้มีบันไดเล็กๆครับเดินข้ามคลองแค่นี้ก็สุขใจนะครับเนี่ย เนี่ยเดินมาแค่นี้มันก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับเราไปรีทรงรีสอร์ทประมาณนี้ครับ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เดินไปเดินมาประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
บางทีเราเหนื่อยเราก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
จะมีน้ำ
เพราะว่า
ตามคลอง
ความชื้นจากด้านล่างมันขึ้นมามันเย็น
เล็กๆ
ครับผม
ๆนี่ก็เป็นโซนฝั่งไม้ป่า
ครับ
คือสวนฝั่งนี้ของน้าอีกคนแกปลูกไว้แล้ว
นี่ครับดูการถ่ายทำนะครับ
ครับ
แนวนี้แต่ทีนี้มันก็จะเป็นร่องใช่ไหมคะมันก็ปลูกอะไรก็ไม่น่าจะได้เยอะเท่าไหร่แล้วมันก็
นี่ครับ จะตกคลองแล้วนะครับ
อ๋อ
เป็นทิศทางของการปลูกต้นไม้ยืนต้นอยู่แล้วแหละภาคเอ่อฝั่งตะวันตกอะค่ะเอ้ยฝั่งทิศใต้
ครับผม ครับ ฝั่งทิศใต้ครับทิศตะวันตกนะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ ไม่ได้เพาะอันนี้ก็คือพอ พอฝนตกหนักๆเราไปเห็นไอ้
ตามป่า
กล้าตามสวนยาง
อืม
เราก็ไปขุดมา
อ๋อ ขุดมาขุดมาแปะ
ปลูกเลย
ใช่ค่ะใช่เตรียมดินเตรียมดินไว้ก่อนขุดขุดไว้ก่อนแล้วพอมันแฉะแฉะแฉะเหมือนกวนกวนนั่นเป็นโคลนนะคะ
เลยเหรอ ว้า ฮะ
แล้วเราก็มาแปะไว้ใช่ค่ะ
ก็จิ้มลงเลย
โอ้โหดีจัง
ยางนานะครับเนาะ
ใช่ค่ะยาง
อันนี้ปรับสภาพ
กำลังคิดจะปลูกเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสัก
ได้อย่างดี
ที่สวน
สองสามปีเดี๋ยวก็น่าจะมีเห็ดเห็ดละโงกขึ้น
ค่ะน่าจะ
ประมาณนี้นี่ก็น่าจะเป็นคลองส่งน้ำครับที่คุณคุณได้สร้างขึ้นมาอย่างที่บอกว่าตอนแรกทำ ชาวบ้านก็บอกว่ามันขุดทำไมมันเสียทงเสียที่แต่ผ่านไปสองปีอย่างที่บอกครับเมื่อเราได้เปรียบเทียบกับฝั่งที่เขาทำนาด้านนู้นมันก็จะเห็นความแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ
อืมสเนก
น้ำก็จะซึมไปที่นาเขาบ้างค่ะบางส่วนเพราะว่าเติมแล้วไม่มันอยู่ไม่นานมันเป็นดินทรายด้วยแล้วน่าจะเป็นคือฝั่งเนี้ยบ่อแกจะต่ำกว่า
อืม อืม ครับผม
ลึกกว่า
ใช่ค่ะจะลึกกว่ามันก็จะไหลมานี่
อืม ฝั่งด้านข้างก็จะเป็น
แต่เราก็มองว่าอย่างอย่างบ่อนู้นมันก็หายนะคะ
อืม
เติมเต็มแล้วก็หายไปเลยแต่เรามองว่าการไหลของน้ำมาทางเนี้ยมันได้ประโยชน์เรื่องกล้วยเรื่องพวกนี้ด้วยที่มัน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันจะได้กระจายความชุ่มชื้น
ใช่
แสดงว่า
ก็เลย
ทั่ว
ก็จะเป็นคลองแบบนี้รอบรอบที่เลยใช่ไหมครับ
ไม่รอบค่ะก็คือมีแค่ฝั่งนี้เท่าที่มันได้อะค่ะตรงนี้
นี่ครับมองไป
ส่วนตรงตรงไผ่ตรงนู้นก็เคยขุดแต่ทีนี้คนคนดันดินอะค่ะ
ครับผม
แกไม่เข้าใจแกก็คือเอาถังดินมาเนาะมาโปะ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 ไว้แล้วให้แกดัน
เดี๋ยวจะได้ ดัดแปลง
ปรากฏว่าแกดันไม่ได้แกใช่แกกดลงไปแล้วก็
สวนของตัวเอง ถ้าจะทำเป็นบ่อกบบ่ออะไรก็ได้
ของเรายัง
แกทุบขึ้นมา
อืม
เนี่ยบ่อเล็กๆนะครับ ในสวน นะครับหนึ่งไร่กว่านะครับ มินิ โคกหนองนา นะครับดูกล้วยแต่ละเครือแต่ละโอ้นี่นี่นี่มาดูเครือ
ที่ต้นอันนี้นะน่าซื้อมาปลูกเนาะ
มะฮอกกานี
โตไวดี เมื่อไหร่จะได้ปลูกไม่รู้ตรงนั้นของเรา
นี่ครับ เป็นการเติมน้ำตลอด นะครับ
กล้วยเขาอวบมากเลย
โอ้ต้นนั้นดูเครือ
อวบกว่าสวนเราอีก <laughs>
พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการทำมินิโคกหนองนานะครับ
อันนี้เขาปลูกอะโวคาโดเหมือนกันนะคะ อะโวคาโด
นี่ครับพาแม่บ้านนะครับมา ได้ชมหลายๆสวนหลายๆพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวจะ
ตัวเองจะมีแล้วไม่ไม่ดูของคนอื่นไม่ใช่นะครับ
ต้องศึกษาเรื่อยๆค่ะ
อ่า
นี่นะคะ
อืม ใหญ่มากนะครับยังไม่สุดนะครับระวังด้วยนะครับแตนเจอแตนแล้วนะครับ
แบบ สุด สุดแล้วแต่ว่า <laughs> ใหญ่ยังจริงใหญ่มากเลย สุดแล้วเนี่ยตัดได้แล้ว ใหญ่มาก
ตรงนี้ก็จะเป็น แหนแดงบ่
จ้ะแหนแดงเขาเลี้ยงไว้เอาไว้ไปปล่อยในทุ่งนา
เลี้ยง ไอเป็นพืชที่
เป็นปุ๋ยพืชสด
เขาเรียกว่าให้ให้ออกซิเจนดีหรือว่าให้อะไรนะ หรือไว้ให้ปลาให้อะไรกินเนาะ
จ้ะ
เหมือนที่บอก
แล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดได้ด้วย
ได้อย่างดี นะครับสำหรับวันนี้ก็ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการที่จะ ตัดสินใจนะครับในการที่จะทำนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องนะครับ มีที่เป็น ห้าหกไร่นะครับที่เล็กๆมินิก็ทำได้นะครับสามารถทำได้นะครับก็เอาไปปรับประยุกต์เอานะครับ ในการ จะทำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกับ พิชยาชาแนลนะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ